ธนินลองสูตรใหม่ยัง
สูตรที่แปดเหรอลองแล้วดีมากเลยแท้
ฮะบอนดี้เจลลี่ออกสูตรใหม่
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 สูตรที่แปดเก็บความลับมาตั้งนาน
นี่ไงบอนดี้เจลลี่สูตรแปด
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ก็นี่ไง
แล้วมันช่วยอะไรบ้างเนี่ย
อยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้สิ
ไปดูกัน
ไปดูกัน
ไป
น้องเจลลี่ปาร์ตี้สูตรที่ แปด จากบอนดี้เจลลี่มีสารสกัดอะไรบ้างไปดูกัน มี fennel และแดนดีไลออนช่วยในการขับปัสสาวะที่มาจากอาหารและเครื่องดื่มช่วยลดอาการตัวบวมได้ด้วย สารสกัดจากอาร์ติโชกช่วยเสริมสร้างการทำงานของตับ เพื่อนๆที่เป็นสาย drink สายดื่มเนี่ยต้องกินก่อนไปปาร์ตี้เลย มีแอลกลูตาไทโอนช่วยป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ แถมยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันรวมถึงยังช่วยตับขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วย ที่สำคัญทำให้ผิวของเรา bright ใสไม่โทรมและก็ยังมีวิตามินอื่นๆอีกมากมายเลยนะ บอกเลยว่าเจลลี่ปาร์ตี้จะสายกินสายดื่มก็ปลื้มเลย
โอ้โหสรรพคุณดีมากเลยบอนดี้เจลลี่
เจลลี่ปาร์ตี้ไง
เย้ ขอกินบ้าง
ดีมากนะเฮียลองดู
นี่เลยเจลลี่ปาร์ตี้สูตรที่ แปด ของบอนดี้เจลลี่ไปลองกันได้เลยนะสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยไม่ว่าจะเป็นสายกินสายดื่มก็ปลื้มเลย